กินให้เบิดทุกอย่าง
ไปไปโอ้ยบ่เบิดได้ของว่าสิกินน่ะ
เออบอก็กินอยู่ดอก
หลอดหลอด
เออเออ
อันนี้ก็โอ้ย เผ็ดใส่พริกหลายขนาด จานบ่เบิดอยู่ แดดก็ส่องส่อง อืม บ่ได้ตั้งใจดอก
ฮ้อน
ฮ้อน มันติดถันคุณถันคุณตะดูดไปหน่อยหนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นอันนี้บ่ได้เพิ่นตะดูดเอา ถันคุณ
พี่หน่อยมาแม่
อืม
พะโล้นี่
กินพะโล้
มากินด้วยกันนี่พี่
โอ้โห
อืม
ต้มที่หึง
แซ่บมือนั่นคนเดียว
พะโล้แต่เหิง
โอ้เบิดเบิดดิ
เปื่อยค่ะเปื่อยเนี่ยโอ้ยดอกมีซื้อเกือบสามดอกก็ได้เลย
บ่แล้ว
อย่าไปยิ้มเอาบักหลายๆเร็ว
บ่แบบว่ากิน
เอาหน้ากากมันนำ
การเฮ็ดได้ดอกกันนะ
อ๋อต้มกินหลายๆมื้อื
อ ม
แกเรามาอุ่นกินสิบ่
อืม
แซ่บอยู่แล้ว
มันนี่ก็มาท่อมกับเขาอันนั้นได้อีก
อื้อหือนี่พะโล้ หลายปีแล้วพะโล้น่ะ
ตามต่อ ก็คืออมมันมันเขาเขา
โอ้ยเนื้อยุ่ยๆเลย
เรากินตัวนี้ไปร่วมกันหมดเลยตักไปจาน
อื้อหือ
แต่ตัวใต้แต่ตัวกระโดดเอาตอนตัวละเครื่อง
ยังไงก็แซ่บ
แต่นี่เป็นหมูเอาไปเครือสักกระ ตักมาใส่จานห้อง
โอ้ย
ไปสูง
อืม พริกเผา โอ้ย เผ็ดเผ็ด ผิดพลาด แต่ข้าวปุ้นเพิ่นเส้นใหญ่ดี มีเส้นน้อยเส้นใหญ่แต่อย่างน้อยอยากได้เส้นน้อยมักเส้นน้อย เส้นใหญ่บ่แซ่บเพิ่นว่าเนาะ
เจียว
อืม ซาวข้าวปุ้นนี่นะ อืมข้าวก็ร้อนๆ พะโล้ก็ร้อนๆ
ลูกออกเด้
กินข้าวเหนียวม่วงนี่มีได้พี่น้อย
ฮะ
ข้าวเหนียวม่วง
เอาเนื้อห่วง
เออม่วงในตู้เย็นฮะ
เออ
อืมข้าวเหนียว
ก็กันไปกันเนี้ย
อืม ฮะ เฮาซื้อกะทิมาเฮ็ดแล้วก็ราดมันก็เป็นข้าวเหนียวมูนนี่แหละฮะแค่นั้นเอง
ใส่
เออเอากะทิมาราด เป็นเหนียวมูนแล้ว แซ่บๆแซ่บๆอันนี้ โอ้พะแนงเนื้อ อืม อันนี้ร้อน
มาปลา
ขอมาเล็กน้อย ถือตัว สี่พัก
ใครโทรมา
เมียหน่อยโทรมา
อยู่
หมอ ลงของหมอ
ไป เออ เออ เอาไหน อ๋อทำเปลือกไปเลย
อืมอืม
เอาเอาเอา โอ้โห เราจะอยู่ห้อง เดี๋ยวไปขี่รถไปหา
ข้าวราดแกงก่อน
เท่าไหร่ อันเก่ามันพันแปดห้าสิบ
แกงราดข้าว
แปดห้าสิบ
เรียกข้าวราดแกงไม่ได้
อืมเป็นแกงราดข้าว
เออ ไม่ได้ไม่ได้เกียรติหรอก
เป็นท้องปลาโล
นะ
แซ่บเนาะ
อืมอืม
เนี่ยได้เห็ดกระแซ่บ
อืมอืม
แซ่บดอกหันบ่อยาก
ถ่ายไว้อยู่ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยโห
โอเคโอเค
จำนี่แหละต้นนะ
แต่ว่าดีเป็นไงเนี่ย
อืม